สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณในเสียงปรบมือครับพบกับรอยยิ้มลนเสียงหัวเราะอีกแล้วครับวันนี้ผมจะเสนอนที่ฐานพื้นบ้านเรื่องปลาบูทองเราจะมาดูชีวิตของสาวน้อยผู้หนึ่งที่หลังจากแม่ของเธอตายกลายปเป็นปลาบูเธอต้องทนทุกทรมานอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายไปพบของชวิตของเธอครับพบกับเอ้ยสาวน้อยผู้น่าสงสารครับช<ว>ื่อของเธอหน้าสงสารครับผมต้องทนทุกทรมานอย <tam> ู่ไอ้เชิงซวงจะไอ้เสียงเล็กก เออโอ้ยสิ่งที่เว้นละท้องจริงไม่กลัวถ้าไม่ช่วยอย่ามาจับไว้เลยพวกที่มันไม่ยินใจอเ้โกจามาสนุกสนานอะไรไปนางเอก <c oughs> ดูสิชีวิตของเอ้ยมีแต่คนกันเกลียเปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกิน <c oughs> ชีวิตของเอ้ยนะ่าสงสาร ใครจะมาสนใจคนอย่างเอื้อยชีวิตของเอื้อยช่างรันทดนักโอ้ยพูดเป็นหมาสําลักน้ำข้าวไปได้ครับพูดธรรมดาถงหนูไม่ต้องร้องไห้มาฟังไม่รู้เลยออจ้ะจชีวิตของเอ้ยนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางหาดทรายที่ไม่มีสายฝนม,มีแม่แม่ก็มาตาย แล้วแม่ก็กลายไปเป็นประทูประบูนูประบูนี่จะงปัญญาอ่อนกัมืใหญ่แล้วนี่มาทําอะไรเนี่ยมาเอารำให้แม่จ้ะม้าก็เรียกแม่มาให้อาหารได้แล้วโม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 นี่มันเรียกหมาแล้วโอยก็จะเสียภาษกจะไมใหญ่น้ำมันไก่นะครับแม่เราเป็นประบูโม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  ปลาบูที่ไหนมาเรียกบูบูบูอย่างงี้อ่ะก็แม่หนูไม่ได้เป็นปลาชนจะได้เรียกชั้นช่้นชนต่อร้อนต่อเถียงเลยเกิดหมายถึงว่าให้เรียกแม่อแม่จ๋ามากินนะจ๊ะแม่จ๋าแบบนี้ระหว่างที่เอื้อยกําลังให้อาหารแม่อยู่นั้นได้มีพระราชาทานดึงเสด็จผ่านมาพอดีแม่จ๋าทบุญดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปเที่ยวคนใด ผมนี่ใครจะติดตามไปเห็นคุณเดินคนเดียวเปล่าเปลียวลาหากซื้อข้าวกรอมมาผมคิดว่าจะช่วยถือให้นะครับเเนื้อไปไหนหมดเนื้อกินหมดแล้วจ้า เนื้อเพลงไม่ใช่เนื้อทอดโอ้ oh. แม่นางแม่นางรู้ตัวหรือไม่ว่าแม่นางช่างสวยเหลือเกินข้าพเจ้าอยากจะทราบจริงๆว่าแม่นางเป็นใครกันเราชื่อเอื้อยแล้วท่าน,นเป็นใครข้าดีและคือเจ้าชายสายด้งดึงท่านมาทำอะไรที่นี่อ่ะเรามาเดินดูทุกสุขของประชาชนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่แม่นางแม่นางกำลังเกียจข้าหรือไม่ถ้าข้าอยากจะขอมั่นหมายกับแม่นางด้วยธรรมลงวงน้อยวงนี้และอีกเจ็ดวัน ข้าจะยกวอช่อฟ้าพร้อมทหารกอง,งเกียรติยศมารับแม่นางไปอภิเษกสมรสกับข้าที่พระราชวังและที่สําคัญแม่นางต้องจําไว้ให้ดีเราจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีแหวนวงนี้เท่านั้นเอาละหมดธุระข,ของข้าละข้าขอตัวไปก่อนเอกตบันข้าจะมารับแม่นางาวที<ส>่<า>มรชารเสด็จกลับอยู่นั้นเอ้ยชื่นชมแหวนเขาไม่รู้หรอกว่าเดบีแม่เลี้ยงใจร้ายนักพนิฐีโดนพากาถึงวอดีวันน้าพนิฐี ได้เห็นตะเอ้ยด้ความไม่ชอบใจจึงตะโกนออกไปสุดเสียงว่าทำอะไรอ่โอ้โหดูนี่แต่งตัวขนาดนี้เนี่ยอยากเป็นกระเทยใช่ไหมดูพูดข่าวใครจะอยากเป็นกระเทยไม่ได้อยากเป็นกระเทยแล้วอยากเป็นอะไรอ่ะหนูอยากเป็นผู้หญิง เราเป็นแม่ในเรื่องนี้ก็พูดจะให้มันดุดันเข้าใจไหมโอเคนี่นั่งเอย้ยดีมากนั่งทําอะไรอยู่ฮะมาร่อนลำให้แม่จ้า <mumbling. S 1> ร่อนลำเลยผู้ชายใช่ค่ะ <N> น้อยดูสารรูปแกด้วยเฮ้ะไม่ได้เทียบเทียมกับลูกสาวเลย <N> <N> ทำไมมองล่าทำไมฮะไปเลยนะไปล้างจานสัก้า แม่ใช่แต่อื้ยไม่เห็นใช้อ้ายบ้างเลยอ่ะอะนังนี่พูดลักเถียงเหรอเถียงแล้วม่ตัดอย่ากับคุณแม่ค่ะอย่ากัคุณแม่ค่ะนี่มันแหวนอะไรอ่ะเออคือเจ้าชายเขาเสเด็จมาเจอเอื้อยจ้าแล้วเขาก็เลยมอบแหวนวงนี้ให้กับเอื้อยอีกเจ็ดวันเขาจะมารับเอื้ยไปแต่งงานในเมืองจ้า ตายแล้วนังเอ้ยมันมีแหวนของเจ้าชายสแสดงว่ามันก็ต้องได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วลูกสาวของฉันละ่ะไม่ได้การแล้วลูกขา<ะ>เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยลูกรู้ตัวไหมว่าลูกกำลังจะมีผัวลูกกำลังจะมีผัวเอ้ย แหวนสวยจังเลยเพชรเม็ดก็โลเลยกี่กรัตจ้าอย่างนี้เขาไม่เรียกเป็นกรัตค่ะคุณแม่เขาเรียกเป็นกิโลโอ้แม่ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นบุญตาเออก็ได้จ้ะ้สวยจริงๆด้วยดูสิคะคุณลูกขาดูสิดูสิเก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไปสวยดีนะอ่ะเอาคืนไป แหวนอะเอคืนไปแล้วอะมันคืนเขาไปทำไมของเขาไะแม่มึงไม่เก็บไว้รอหนูไม่ชอบค่ะออเอ้ยเมื่อกี้แม่ดูไม่ชัดเลยแม ah, ่ขอดูอีกสักครั้งได้ไหมแม่ขอดูบ่อยจังเลยอะที่แม่จะโกงเอ้ยใช่ไหมใช่พูดอะไรแม่จะโกงเทําทำไมแม่ดูที่เฉยมึงได้จ้ะ ฉันนึกออกแล้วแหวนวงเนี้ยมันเป็นแหวนของฉันที่ลืมไ้ในห้องน้ำใช่ห้องน้ำใช่ไหมลืมไม่ใช่แม่ไม่เคยมีแหวน,นมีมีมตอนไหนคะมแม่ซื้อไงซื้อที่ไหนคะเอาเยาวราชยาวราชแม่ไม่เคยไปมีปอีพตานเอ้ยพูดกันง่ายๆสั้นๆแหวนวงเนี้ ฉันโกงแม่ทำไมไม่ทำกับเอ้ยอย่างนี้อ่ะมีไรบ้างเอาของเอ้ยคืนมาเลยนะแม่พูดแล้วเถียงเหรอเถียงเหรอ,อเถียงและจำไ่กะลาหัวแกไว้ด้วย <c oughs> คนที่จะแต่งงานกับเจ้าชายต้องมีเพียงลูกสาวเช่นคนเดียวเท่านั้น <c oughs> เอาไว้ย่ยนะว่าคนอย่างแกนะว่าสนามันไม่ถึงที่จะแต่งงานกับเจ้าชายแม่เอาของเอ้ยคืนมาเลยนะเฮ <Hey! S 2> ้ยฮะลนะหลังนี้ระหลังนี้ครับแล้วแหวนอยู่กับใครออให้ใครไปผู้หญิงคนนี้ครับคุณครับสวัสดีจ้าขอเชิญตัวหน่อยครับเอ,อุ้ยให้คนสนิทมารับด้วยไปไหนจ้าอา้าว ไปวางทองหลางครับพระราชวังทองหลงางพะราชวังไหนสอนรวังทองหลางเป็นปราสาทใช่ไหมจ๊ะโรงพักเชิญคุณไปโรงพักครับ<ป>แหวนอยู่ไหนครับไป,ไปไปทําไมจ๊ะเอาก็แหวนนะคุณเอาแหวนมาเจ้าชายเขาให้มาให้เจ้าชายเนี่ยไอ้นี่มันเป็นโจรไปขโมยร้านเพชรมาคุณข้อหารับของโจรเชิญตัวไปโรงพักครับชิญครับ แหวนไม่ได้อยู่ในชาล้าจ่ะอ,อยู่ใครฮะอยู่อีนี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าเชิญมาลงพักครับไปทําไมคะอ้าวก็ของกลางอยู่คุณแหวนอยู่คุณครับเชิญไปลงพักไปวงนี้แหละคะนี่คือแหวนของกลางครับอืมคุณตํารวจคะฉันบอกความจริงคุณตํารวจเลยนะคะฉันไม่อยากได้แหวนวงนี้เลยคะ่ะแต่แม่ของฉันนะ่ะยัดใส่นิ้วฉันอ่ะ,อะแม่เอาคืนไป และยังไงถ้าจะให้เป็นพยานเดี๋ยวฉันเป็นให้แม่ฉันวางแผนทุกอย่างค่ะดูดูมันทํากับอีชนันคุณครับขอเชิญไปลงพักครับไปทําไมคะไม่มีธุระนี่คุณอย่ามาเล่นลิ้นนะครับคุณมีของกลางแหวนอยู่คุณเชิญตัวไปลงพักครับอ๋อนี่พูดแบบนี้กับดิฉันอยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ละคะ อยากย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่มีน้ําแข็งกินไหมนี่คุณคมผูดเจ้าพนักงานนะครับก็ของกลางอยู่กับคุณแหวนเนี่ยเชิญตัวไปโรงพักครับคนไหนมีแหวนคนนั้นต้องไปโรงพักไปทําไมล่ะคะอา้าวก็ของกลางอยู่กับคุณคุูก็ต้องไปโรงพักอของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพักอ๋อของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพักครับงั้นก็ขอเชิญคุณตํารวจจับตัวเองไปโรงพักเลยค่ะ <S <S อา้าวผมจะไปโรงพักทําไม ก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องจับตัวเองไปลงพักสิคะฮะนี่ของกลางอยู่กับเราหรือนี่อ